สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเช้านี้ก็ตื่นมาแต่เช้าๆตั้งค่ะตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าสิได้เตรียมซักพวกมุ้งหมอนผ้าห่มโอ้หมอนบ่ได้ซักดอกค่ะซักปลอกหมอนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้วิไลจะเตรียมเดินทางไปเนาะค่ะตอนที่วิไลเว้าวิไลคุยจ่อยๆอยู่นี่พี่น้องกับบ่เห็นแล้วค่ะวิไลถึงพ่อใหญ่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าคลิปนี้ก่อนมื้อวิไลสิเดินทางวิไลก็เลยถ่ายคลิปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เก็บเมียนค่ะเก็บพวกผ้าห่มผ้าหมอนปัดกวาดเรียบร้อยเก็บซักเรียบร้อยยัดใส่ตู้ไว้เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเมียนฟ้าวเก็บค่ะเพราะว่าช่วงเที่ยงวิไลก็สิได้เดินทางเข้าขอนแก่นพี่น้องค่ะวิไลก็ต้องถ่ายให้มันแห้งก่อนวิไลก็สิได้เก็บพับใส่ตู้แล้วก็วิไลก็ อ่าเดินทางเข้าขอนแก่นเพื่อที่จะ ไปต่อเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะพี่น้องค่ะ เก็บมัดทิ่มใส่ถังไว้ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปค่ะวิไลก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อาบน้ำอาบท่าไปล่ะค่ะพี่น้องเตรียมเพราะว่ากระเป๋าบ่ได้แพ็คหลายดอกค่ะเพราะกระเป๋าวิไลใส่ได้แค่แปดกิโลบ่เกินแปดกิโลค่ะวิไลก็เอาชุดที่เตรียมว่าสิไปงานแต่งงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นชุดนอนชุดหยังที่วิไลซื้อไว้ถูกๆค่ะเพื่อที่สิเอาไปใส่นอนอยู่พุ่นเพราะว่าอยู่พี่ชุดละหกสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ว่าสั่งเอาอยู่ในเน็ตเพราะวิไลเห็นว่ามันถูกเนาะค่ะเนื้อผ้ามันก็โอเคก็มีชุดนอนอยู่สี่ชุดเป็นชุดนอนขายาวเสื้อแขนยาวแล้วก็เป็นชุดที่สิไปงานแต่งงานหลานสาวพ่อใหญ่เนาะค่ะแล้วก็เป็นผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นด้ายดิบที่ว่าเป็นผ้าลายไทยเอาไปนุ่งอยู่พุ่นยามมีงานมีการกับหมู่กับพวกค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิออกเดินทางก็ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ ดอกบานชื่นก็สีสันสดใส ออกดอกบานเต็มพี่น้องค่ะ ต้นมะระก็กำลังแตกเถาเลื่อยขึ้นเนาะค่ะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติของผักของหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ว่านี้ผักบุ้งก็กำลังแตกออกค่ะ กำลังแตกใบแตกหน่อขึ้นมาเพื่อที่สิรับแสงพี่น้องค่ะ ต้นผักกาดวิไลหว่านผักกาดไว้คือปีที่แล้วล่ะค่ะ ปีที่แล้ววิไลก็หว่านผักกาดเนาะ บัดนี้ก็หว่านผักกาดหว่านผักอีตู่หว่านทิ่มไว้ล่ะค่ะ เอาไว้ให้น้องเก็บกินเนาะค่ะ น้องมาดูแลเรือนแล้วน้องมาเบิ่งแยงเรือนให้กะพอได้เขาได้เก็บไปกินกับตำบักหุ่งบักแซวค่ะพี่น้องค่ะ
มันไปไปนี่หยอง
กดอันแดงๆมันสิขึ้นเองดอกแค่เห็นตัวหนังสือ
เออ เออ
นั่นล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ
กดแล้วกดแล้ว
หมดปัญญา หมดปัญญาแล้ว เอาข้ออะไรอย่าลอย จากที่อายคนเดี๋ยวนี้บ่อายแล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้วิไลกำลังสิเครื่องลงจากขอนแก่นนะจ๊ะวิไลนั่งจากขอนแก่นมาฮอดสุวรรณภูมิแล้วจ้ะโอ้พี่น้องค่ะจะแม่นยากกับน้ำหนักหลายละอุกละอางหลายข่อยเจ็ดจนตายเวียดเจ็ดก็สิบ่ขึ้นอีกจักเทื่อพี่น้องก็สิบ่นั่งอีกจักเทื่อเวียดเจ็ดมันข่อยกลับมาบ่ก็สิบ่นั่งขอให้ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวต่อไปก็สินั่งไทยสมัยพุ่นล่ะพี่น้องปัญหาหลายภาษาอันกระโปรงอันข่อยใส่ไปสุดสิใส่ไปสุดแต่งงานอันอันมันหนักประมาณกิโลกว่าๆล่ะพี่น้องข่อยใส่ซุ่มสุซุ่มสุขึ้นเครื่องข่อยละเลียตนสาดเจ้าของพี่น้องคะขึ้นเครื่องมาจากขอนแก่นขอนแก่นสุวรรณภูมิกระเป๋าข่อยมันก็มีเสื้อผ้าที่จำเป็นที่ข่อยจะเอาไปใส่งานเนาะแล้วก็เป็นอันอุปกรณ์เฮ็ด YouTube ก็สิมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์แล้วก็บัดนี้พอฮอดสนามบินอ่าขอนแก่นสนามบินขอนแก่นข้อยก็แค่มีเป้อันหนึ่งเนาะเป้อันหนึ่งแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าข้อยก็กะว่ามีเสื้อผ้าก็บ่บ่บ่กี่กิโลนี่ล่ะพี่น้องเสื้อผ้าแค่แบบแบบว่าเสื้อผ้าก็เอาซิ่นเอาหยังเอาแบบเสื้อผ้าพื้นๆบ้านเราล่ะแต่ซิ่นมันน่ะตรงหนาเนาะมันหนักสองตรงกับสองสามตรงกับเกือบกิโลมันมีปัญหาอยู่อั่นขอนแก่น <laughs> ข้อยได้ใส่ซิ่นสามตรงกางเกงสามตัวชุดสองชุดแล้วก็ชุดที่สิใส่ไปงานแต่งงานอีกขำเจ้าของพี่น้องค่ะข้อยก็หวังว่าเช็คอินนั่นลุฟธานซานี่ก็คือสิบ่มีปัญหาดอกเนาะ
หิวข้าวพี่น้องบ่อยากย่างลงไปข้างล่าง อยากกิน <laughs> สิไปเมืองฝรั่งเลยกินอาหารฝรั่งจักหน่อย นั่งหลบๆนั่ง เมื่อยกับอัน เมื่อยเมื่อยอยู่สนามบินขอนแก่น สนามบินขอนแก่นเฮ็ดเส้นข่อยก็ก็หวังเนาะพี่น้องเป็นยังบุญยังคุณเป็นอีพ่ออีแม่เย่ข่อยมีปัญหาคือตรงนี้อีกต่อ <laughs> นกเขาไม่อยากนั่งลงไปกินร้านอาหารข้างล่าง ร้านยางข้างสะพายเป้ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณฝากพี่แม่ติดแม็ก บ่ดังหิวน้ำใจสิขาด โอ้ยเมื่อยย้อนหยังพี่น้องคะเมื่อยย้อนอัน เมื่อยย้อนมันสวมสุดเข้าสวมสุดออก ใส่สุดเข้าไปแล้วใส่ขึ้นเครื่อง บาดนี้ พอได้เช็คอินแล้วแล้วก็ย่างสิขึ้นเครื่องเนาะพอแต่สิขึ้นเครื่องก็ถอดออกทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นจนสิไปขึ้นเครื่อง <laughs> โอ้ยชีวิตอีหยองพี่น้องจ๋า <laughs> ชีวิตหยองคือตาเหลือโตนซาดแท้ว่าซั่นเนาะ ที่น้ำหนักมันเกินก็คือว่าเขาเอาแทเพราะว่าเขาบอกสั่งวิไลก็บ่ฮู้นะวิไลก็เอาเป้ที่สะพายปกติน่ะสั่งไป สั่งไปแล้วเพราะว่า อ่า ปกติเป้น่ะเป้มันเป็นเป้แบบมันสิเป็นพวกกระเป๋า อ่าเงินพวกกระเป๋าพาสปอร์ตพวกโทรสงโทรศัพท์แท็บลงแท็บเล็ตเขาเอาไปสั่งรวมกันหมดสองกระเป๋ามันก็เกินน้ำหนักตัวค่ะพี่น้องค่ะพอวิไลกะว่ากระเป๋ากระเป๋าเป็นเสื้อผ้านั่นกระเป๋าที่ว่าน้ำหนักนั่นเขาว่าไม่เกินสองชิ้นบ่มันก็นั่นวิไลก็เลยอุ๊ย วิไลก็หวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาพี่น้องบัดนี้สิเอาขยะไปทิ้งไปฟ้าวเช็กอิน <coughs> เจอกันพ้อกันอยู่อ่า พู้นเด้อค่ะเยอรมันล่ะค่ะจั่งพ้อกัน พ่อใหญ่โทรมาเรื่องพ่อใหญ่หัวแล้วพี่น้องก็สิเอาให้ <laughs> เบิ่งตามรูปแล้วพี่น้องว่าข้อยใส่คักขนาดใดเสื้อผ้าจากขอนแก่นตอนนี้อยู่นั่งอยู่สุวรรณภูมินั่งแอบๆกินค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> เอาไปหาเช็กอินก่อนพี่น้องค่ะ
เวลาตีห้ายี่สิบกว่านาทีพี่น้องค่ะถึงมิวนิกเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องกำลังลง มาถึงนี่ตีห้ากว่าๆนะจ๊ะ
Einen angenehmen und bequemen Nachtflug mit
เพื่อนร่วมทางสองหนุ่ม
Nun wünschen wir Ihnen einen schönen Aufenthalt hier in München und eine gute und sichere Weiter.
Thank you. ไปเอากระเป๋าพี่น้องมาหับกระเป๋าปะจริงๆกระเป๋าวิไลบ่ได้โหลดแต่บ่ได้บ่ได้ซื้ออ่าบ่ได้ซื้อแพ็กเกจร่วมกับค่าอ่าค่ากระเป๋าแต่ว่าดีที่เขาอ่าเฮ็ดให้ <laughs> กระเป๋าข้อยทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> กระเป๋าข้อยทำไมเป็นแบบนี้พี่น้องคะกระเป๋าข้อยคือเป็นจั่งซี้ใส่น้อญาติหนูอยู่ไสน้อพี่พี่แตนหนูไปก่อนเด้อไหนล่ะคนมารับพี่แตน <laughs> พี่เดินไปหาเขาเหรอ เดินไปหาเขาเหรอ อ๋อเหรอ ไม่ลองโทรหาเขาดูก่อน ไปกับหนูไหมล่ะ หนูรถใหญ่ หนูรถคันใหญ่ <laughs>
Hey, very sehr schnell. Warst aber schnell, hä? Hallo, Wilai, mein Schatz. <laughs>
ให้เพิ่นเอาเสื้อกันหนาวมาให้พี่น้องค่ะ <laughs> มานี่ให้เพิ่นสะพายกระเป๋าให้แปดกิโลโอ้ยหนัก <laughs> ไปไปพ่อใหญ่กระเป๋ามีแต่เสื้อผ้าว่าเป็นหยังดอก เจอไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเอ่อแฟนวิไลก่อน
อ่าอ่า
โมเมนต์ ที่คุยแค่สิ่งที่วัดอย่างอันตรายใช้เอง
Andere Seite. Ja, wo war denn die Chefin? Im Terminal eins, oder? Hallo?
<laughs>
Hallo? Ja, wo, wo bist du?
เออ gentleman <laughs> สุภาพบุรุษ <laughs> ทำเป็นนักเกิน <laughs> บรรยากาศหกโมง Sechs Uhr sechs Uhr fünfzig อะหกโมงห้าสิบนาทีพี่น้องคะกำลังจะเดินทางไปบ้าน <laughs> มิสเตอร์เลโอ
Mister Leo.
มิสเตอร์เลโอ
พอดีพี่คนไทยเนาะค่ะ จริงๆหูจักกันเคยหูจักกันแล้วก็ไปเก็บผักเสียนนำกันเป็นเพื่อนเพิ่นเป็นเพื่อนของอ่าเพื่อนของข่อยอีกเทื่อนึงเนาะบัดนี้เห็นกันอยู่กรุงเทพพี่น้องค่ะพอเห็นกันอยู่กรุงเทพจำกันบ่ได้คุยกันไปคุยกันมาอ้าวเฮาเคยเห็นกันนางเครื่องมาแต่ว่าเพิ่นให้อ่าอ่าเจ้านายเพิ่นมารับเนาะค่ะเพิ่นมาให้คนไทยเป็นที่เป็นเจ้าของร้านนวดมารับเพิ่นที่แรกกันเพิ่นว่าถ้าถ้าฮู้จังซี่ก็คือบ่ส่งข้อความบ่ให้เพิ่นมารับเมือกับข่อยก็ได้มันทางเดียวกันเนาะค่ะ